ฉันก็ฟินไปได้ทุกวัน
สนใจเป็นรถรุ่นไหนคะ
สนใจจะดูรถไว้ขี่แก๊ปอีกคันหนึ่งค่ะ
อ๋อ สนใจเป็นขับขับพี่ขับไรเดอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นสนใจเป็นตัวนี้ไหมคะพี่ ตัวนี้เป็นยามาฮ่าฟินสวยนะคะพี่เป็นแบบว่าออกแบบดีไซน์มาเป็นสไตล์ modern เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัวนี้อีกสีหนึ่งนะคะพี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดำแดงค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะตัวนี้ ตรงนี้นะคะเราแต่งมาให้ลูกค้าดูแล้วเกิดลูกค้าสนใจสามารถซื้อได้ทั้งเซตนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตะแกรงค่ะนะคุมเวลาที่ลูกค้าใส่ของไปส่งให้ลูกค้านะคะพี่ แล้วก็จะเป็นตะกร้ากันลายค่ะตะกร้าค่ะ แล้วก็จะเป็นตะขอเกี่ยวนะคะ ที่วันนี้เราแต่งให้ลูกค้าดูนะคะ ตรงนี้นะคะประหยัดน้ำมันได้ถึง เก้าสิบหกจุดหนึ่งหก เลยนะคะคุณพี่ เนี่ยเหมาะสำหรับอาชีพชาวไรเดอร์อย่างคุณพี่เลยนะ เพราะตัวเนี้ยค่ะ รับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะคะพี่
แล้วห้าปีเนี่ยรับประกันแบบไหนมั่งคะ
ก็ ห้า ปีถ้าพี่อยากได้เงื่อนไขการรับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางใช่ไหมคะ หนึ่ง ระยะแรกพันโลแรกพี่จะต้องเข้ามา service ที่ศูนย์บริการค่ะ ระยะที่สองค่ะ สี่พันโล ระยะที่สาม แปดพันโลค่ะพี่ ระยะและระยะที่สี่ หนึ่งหมื่นสองพันโลค่ะพี่ เพียงคุณพี่ค่ะนำรถเข้ามาบริการที่ศูนย์ตามระยะที่ทางยามาฮ่ากำหนด คุณพี่ก็จะได้รับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางแล้วค่ะ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะคุณพี่ ถ้าสมมติระหว่างที่พี่ขับไรเดอร์ช่วงระหว่างกลางคืนหรือว่าขับไปในทางที่เปลี่ยว และรถเกิดปัญหานะคะ ทางเรามี roadside service ค่ะ บริการให้คุณลูกค้าไม่เกิน ยี่สิบ กิโลด้วย โทรหา roadside service ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ได้ที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์สอง นะคะ สองหกสาม เก้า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  ค่ะคุณพี่
เยี่ยม
อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉัน
วันนี้ลูกค้าทำอะไรคะ
จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยค่ะ
อ๋อ ที่ซื้อไปว่ามันอาทิตย์ก่อนใช่ไหมโอ้โหเป็นไงคะพี่ขับดีไหม
ใช่ค่ะ ดีค่ะ ประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ
บอกแล้วค่ะว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง เก้าจุดหนึ่งหก เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณพี่เข้าไปรอข้างในได้เลยนะคะ
ลูกค้าชำระเงินได้เลยค่ะ เซ็นใบเสร็จให้หน่อยค่ะ
มาแล้วค่ะ
ค่าใช้จ่าย สองร้อย บาทนะคะลูกค้า มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเซ็นชื่อช่องแรกให้หน่อยนะคะ
ค่ะ อันนี้ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ระยะต่อไปอยู่ที่ สี่พัน โลนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฟินไปได้ทุกวัน แค่ฉันมีเธอข้างข้างกันอย่างวันนี้ Just you and me ฉันก็
ครับคุณลูกค้าครับผมก็ เราได้ตรวจเช็ค diagnostic แล้วนะครับก็ตรวจเช็คแล้วไม่มีปัญหานะครับผม ระยะต่อไปให้นำรถเข้ามาที่ สี่พัน กิโลนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ